สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามากินสตรอเบอรี่เด้อจ้ะ สตรอเบอรี่หน่วยใหญ่ใหญ่จ้ะ สตรอเบอรี่นะคะ หน่วยใหญ่แต่ว่าส้มส้มพี่น้อง ข้อยบ่อยากสิบอก มื้อนี้สิกินกับอันพริกเกลือเด้อพี่น้องเด้อสตรอเบอรี่นะ แล้วเบิ่งซื้อมาแต่หลายมื้อแล้วสามีเพิ่นผันลืมกินซื้อมาลังกล่องหนึ่ง กินเบิ่งแล้วมันส้มก็เลยสิจิ้มพริกเกลือพริกเกลือก็เฮ็ดบ่เผ็ดดอกพี่น้อง เบิ่งมันเป็นตาหวานแต่มันบ่หวานจ้ะเพราะว่าสตรอเบอรี่อันรุ่นนี้เขาปลูกในอันโรงปลูกพี่น้อง มันบ่ทันได้มีแดดถ้าเกิดว่าแดดออกสตรอเบอรี่นี่สิหวานฉ่ำเลยจ้ะแต่ว่าสตรอเบอรี่แบบนี้นั่นอยู่ในโรงปลูกนี่มันสิส้มเอามาบ่มไว้สองมื้อแล้วก็ส้มคือเก่า <laughs> เบิ่งหน้าข้อยโลดนี่อืมหน้าสตรอเบอรี่ก็คือเดือนกรกฎาประมาณกลางเดือนพี่น้อง แล้วแต่อันอากาศว่าถ้าอากาศร้อนมันก็ออกตั้งแต่ต้นเดือน ถ้าอากาศมันหนาวมันก็สิออกประมาณกลางเดือนส้มทรงคือสิแซ่บแล้วหน่วยใหญ่ๆเป็นตาหวานฉ่ำแต่ว่าบ่แม่นเด้อส้มปิดอยู่หลังบ้านนั่นกำลังใบกำลังแตกนะจ๊ะสตรอเบอรี่เมืองนอกเนี่ยถ้าสิให้มันหน่วยใหญ่หน่วยงามแบบนี้เขาเจ้าก็ใส่ปุ๋ยคือกันเด้อพี่น้องใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ดินใหม่แต่ว่าอ่าอยู่ฟินแลนด์ฟินแลนด์นี่จะหน่วยใหญ่กว่านี้เด้ออันนี้ถือว่าหน่วยใหญ่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วมันหน่วยใหญ่กว่านี้นะพี่น้องหวานฉ่ำแบบแดงฉ่ำมากเลยอะ ดีแต่ว่ามันส้มมันบ่เข็ดแข้วคือบักม่วงเด้อพี่น้อง ปกตินี่สิบ่ค่อยเห็นยายฉิมกินบักม่วง เพราะว่าบักม่วงมันถึงว่ามันสิเป็นบักม่วงเหิมแต่ว่าของอยู่นี่มันก็เข็ดแข้วน่ะ แต่สตรอเบอรี่มันบ่เข็ดแข้วปานใด เข็ดแข้วอยู่แต่บ่เข็ดแข้วบ่เข็ดแข้วปานใด ต้องจ้ำพริกเกลือ จริงๆแล้วฝรั่งเขามักเอาไปชุบอันช็อกโกแลต อืม แต่ยายฉิมบ่ค่อยมักกินช็อกโกแลตพี่น้อง อืม เอาไปชุบช็อกโกแลตมันก็สิออกหวานช็อกโกแลตเนาะ เขาเจ้าก็สิเอาไปแต่งหน้าขนมเค้กส่วนมากน่ะ ปั่นสมูทตี้ เวลาสตรอเบอรี่ออกน่ะมันออกหลายคักพี่น้อง ไปนั่งเก็บสตรอเบอรี่รับจ้างเขาเจ้าน่ะ กินจนฮาก อืม ต่อให้มันเป็นหน่วยน้อยๆมันก็หวาน กินจนฮากอีหลี หน่วยใดที่มันนั่นบ่สวย เสียดาย เจ้าของสวนเพิ่นก็บอกให้เอาถิ้มไปเลย บ่ก็เสียดายก็กินคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าด้วยความที่มันหวานมันฉ่ำแซ่บนะ เราก็เสียดายเนาะ แต่ให้ไปซื้อแบบเนี้ย ถ้าส้มแบบเนี้ยบ่ได้เงินข้อยดอกข้อยบ่กิน อันนี้ผัวไปซื้อมาก็เลยต้องกิน <laughs> ย้านมันเน่า โอ๊ยส้ม ถ้าหัวเป็นเขียวๆแบบเนี้ยส้ม อืม เบิ่งหน้าข้อยโลดข้อยกินแซ่บบ่เนี่ย ถ้าคนมักส้มเขาเจ้าก็สิว่ามันแซ่บอยู่ แต่สำหรับข้อยน่ะมันส้ม มักมาส้มส้มกินแบบลึดเอาเลยก็คือ มักก็คือมีตำบักยม ตำบักยม แล้วก็บักข่อเด้อพี่น้อง บักข่อนี่ปอกใส่อั่นน้ำปลา ช้อนซดเอาซดเอา กลืนลึดอย่างเดียว ลึดอย่างเดียวพี่น้องรู้จักบ่ <laughs> ลึด อมลึดอมลึด <laughs> หัวก่อน <laughs> เว้าแล้วก็หัวเจ้าของ อืม กินส้มนี่ดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องบ่ต้องบ่ต้องยำโดน เพราะว่ามันเข็ดแข้วยำโดนบ่ได้ เข็ดแข้วแน่นอนเลยยายฉิม อืม ส้มคัก สตรอเบอรี่ส้ม กินไปก็จ่มไปพี่น้อง อ้า หมดแล้วบัดนี้ คันบ่หมดคือสิได้เซากินน่ะมันส้มอีหลี เริ่มเข็ดแข้วแล้ว อืมหมดแล้วพี่น้อง โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยค่ะที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้ว ขอบคุณมากมายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณยายฉิมด้วยเด้อจ้า กด ซับสไครบ์ รัวๆเด้อจ้า ไปแล้วจ้า ม้อยๆ